ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ มื้อนี้นะครับมีมาอีกแล้วนะครับสำหรับเลขสูตรนะครับ อันนี้เป็นสูตรโบราณนะครับ ซึ่งเจ้าของสูตรเพิ่นส่งมาให้เพราะว่าเพิ่นฮู้ว่าแอดบ่ได้ไป ถ่ายทำคลิปทั้งนอกนะครับเพราะว่าติดงานขาวดำอีกคงจะหลายวันนะครับ เพิ่นก็เลยส่งสูตรนี้มาให้เพิ่นบอกว่าสูตรนี้ งวดก่อน เข้า3ตัว บนนะครับ แต่ว่า2ตัวล่างบ่เข้าเนาะครับเนาะเข้าเพียงแค่3ตัวบนนะครับ สูตรนี้นะครับเจ้าของสูตรเพิ่นขอสงวนลิขสิทธิ์ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นบ่ให้ออกเนาะครับเนาะ เอาแอดก็จะขออนุญาตเอาแต่ตัวเลขลงนะครับ FC ทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเอาเสียงหรือว่า รูปภาพของเพิ่นลงกับบ่ได้นะครับ ก็ได้เพียงแค่ตัวเลขแนวทางก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับเจ้าของสูตรนะครับ เอาสูตรโบราณนี่จะเป็นจังใด จะได้หลายตัวหรือว่าจะได้จังใดในงวดนี้จะเข้าบนเข้าล่างบ่กะมาไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันครับ FC ทุกท่านครับ พร้อมแล้วมาเข้าไปเบิ่งไปชมสูตร โบราณกันนะครับ FC ทุกท่านครับ ครับสำหรับนี่คือสูตรนะครับ สูตรของเพิ่น ที่ให้มานะครับ ก็มี7มี7มี0มี8มี3มี7มี6มี1มี4นะครับ เอาเห็นกันบ่นะครับชัดเจนกันบ่เนาะครับ FC ทุกท่านครับ เอาขอโทษขออภัยนะครับกล้องอาจจะดิ้นนิดนึงนะครับ นี่ครับ สูตรวันเสาร์นะครับสลากกินแบ่ง รัฐบาลงวดนี้ออกวันเสาร์นะครับก็คือมี7มี0มี8มี6มี7แล้วก็มี6มี1มี4นะครับ เห็นกันมั้ครับ เดี๋ยวแอดจะย้อนไปให้เบิ้งนะครับอยู่ในงวดที่ผ่านมา วันศุกร์นะครับเดี๋ยวนะครับ นี่ครับในงวดที่ผ่านมาวันศุกร์นะครับ เลขในตารางสูตรนี่นะครับก็มี8มี6มี1มี3มี4มี7นะครับก็ไปออกอยู่ที่8 6 1 8นะครับอยู่ด้านบนนะครับเห็นกันบ่ครับ นี่ครับเข้า3ตัวนะครับมี6มี1มี8นะครับส่วนใหญ่เพิ่นจะให้จับอยู่ที่3ตัวนะครับแล้วค่อยมาตัดเล่น2ตัวนะครับ คือสูตรนี้ จะบ่หลุดนะครับ ในงวดที่ผ่านมาแต่เข้าบนบ่เข้าล่างนะครับเข้าบน3ตัวนะครับ8 1 6นี่ครับวันศุกร์ เห็นกันไหมครับ 816แต่ว่า2ตัวพลาดนะครับ ตำราจะเก่าแล้วนะครับเก่าเกินนะครับ FC ทุกท่านครับก็ขอโทษขออภัยหากว่าชัดเจนนะครับชัดเจนไหมครับ นี่ครับ สูตรวันศุกร์นะครับ ต่อมามาดูสูตรวันเสาร์นะครับ นะครับ นี่ครับอันนี้เป็นสูตรวันเสาร์มี7มี0มี8มี3มี7มี6แล้วก็มี1มี4ด้านล่างนะครับเดี๋ยวนะครับเอา แอด จะเอาตัวใหญ่ๆมาให้เบิ่งเลยนะครับเพื่อว่า FC จะได้เห็นชัดเจนนะครับ เพราะว่าอยู่ในสูตรอาจจะไม่เห็นชัดเจนนะครับ ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเพราะว่า กล้องไม่ค่อยดีนะครับจะตัดไว้นะครับ เอาเบื้องตามสูตรนี้เลยนะครับ แอดได้ลอกออกมาแล้วนะครับ นี่ครับลอกออกมาแล้ว นะครับขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะครับ โอ้ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเพราะว่าที่วางกล้องก็ไม่สะดวกนะครับ แต่ก็รู้ไว้ เดี๋ยวนะครับขออนุญาต วางกล้องนิดนึงนะครับเห็นชัดเจนบ่ครับ นี่นะครับ ในสูตรนะครับจะมี 7มี0มี8มี3มี7มี6มี1มี4แต่ว่า7จะมีซ้ำกันอยู่ที่2ตัวนะครับบ่แน่นะครับงวดนี้77นะครับ จับคู่ออกมาคือ03 04 08นะครับ15 16แต่ว่าเน้นอยู่ที่15นะครับ บรรทัดที่2 41 42 44 47 62เน้นที่41กับ47นะครับ บรรทัดที่3จับคู่ออกมาแล้วนะครับ65 68 77 78 80เน้นที่77และ78นะครับ ถามมา8ก็คือ85 89แค่นั้นนะครับ สำหรับถามมา หลัก8นะครับ แต่ที่แน่ๆเน้นไว้2ตัว5หางนะครับ41 77 78 47 15นะครับ แต่ว่า3ตัวแอดบ่ได้จัดให้นะครับ FC ทุกท่านครับ ก็ FC ก็ลองจับเบิ่งนะครับจับ3ตัวนะครับ ถ้าแอดจับให้3ตัวหรือครับถ้าแอดจับ3ตัว ก็ขอจับให้อยู่ที่3 7 4นะครับ6 8 4 6 8 4 3 7 7 3 7 7 0 7 8 15 15นี่ เป็นความชอบของแอดส่วนตัวนะครับเด้อขอโทษขออภัยอยู่ในตารางบ่มีนะครับแต่ว่าแอด เอาความชอบของเจ้าของมาลงเพิ่มเติมนะครับก็ขอโทษขออภัยนะครับ FC บางท่านอาจจะว่าเอาคือบ่มีในตารางคือมีอยู่ในนั้นนะครับ สำหรับหลัก5นะครับ เพราะว่าจะไปจับใช้กับอีกสูตรหนึ่งนะครับ65ก็เช่นกันนะครับ ไปจับใช้อีกสูตรหนึ่ง นะครับ3 7 4 6 8 4 3 7 7 0 8 7หรือว่า FC ท่านใดจะจับ3ตัวเป็นตัวได้อีกก็ตามใจชอบนะครับ FC ทุกท่านครับส่วนที่แอดชอบนะครับ3 7 7 0 7 8นะครับ3ตัวนะครับ หรือว่า FC ท่านใดมักชอบตัวใดก็ เลือกเอานะครับ เดี๋ยวแอดจะคำนวณให้อีกรอบมานะครับเพราะว่า รอบนี้นะครับแอด ติด ธุระนะครับก็คือติดงานขาวดำนะครับเนาะแบบบ่มีเวลาได้คำนวณให้ FC ได้อย่างเต็มที่นะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ คือสูตรนี้ในงวดที่ผ่านมานะครับสูตรโบราณนี่ ในงวดที่ผ่านมาเข้า618นะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ชมอีกรอบนึงนะครับสำหรับสูตร พอเพิ่นส่งมาทาง โทรศัพท์นะครับเนาะก็ ขอโทษขออภัยอาจจะบ่ชัดเจนนะครับอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ อาจจะไม่ค่อยชัด เห็นกันไหมครับ เพราะว่าสูตรเป็นสูตรเก่าสูตรแต่ดั้งแต่เดิมนะครับจนเก่าจน ตัวเลขใกล้จะลบเลื่อนแล้วนะครับนี่ครับ ในงวดที่ผ่านมา เข้า3ตัวนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่างวดนี้จะเข้า3ตัวอีกบ่นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับเนาะ สำหรับสูตรนี้จะเข้า3ตัวอีกหรือไม่ หรือจะหลุดนะครับ มาพินิจพิจารณาเอานะครับหรือว่าจะเข้า2ตัวเพราะว่าสูตรโบราณนี่บางครั้งเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับบางครั้งจะเข้าล่าง ส่วนบนจะเข้า2ตัว ก็มีแบบนี้ อยู่เรื่อยๆนะครับเจ้าของสูตรเพิ่นบอกนะครับ อาจจะเป็นหลายตัวแต่ว่าก็ สรุปออกมาแล้วนะครับ3ตัว2หางนะครับในงวดนี้นะครับ3ตัว2หาง087 377นะครับ ส่วน2ตัวมี5หางนะครับ สาเหตุที่5หาง ก็เป็นตัวเลขที่แอดชอบนำนะครับ1หานะครับ ส่วนอยู่ในตารางก็มี1441นะครับ77 87 47นะครับ เอาถ้ามักถ้าชอบก็รีบหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับถ้าสลากออกมานะครับเพราะว่าสูตรโบราณนี่นะครับถ้าปล่อยไปบ่นานก็จะ หมดแผงนะครับตามเจ้าของสูตรเก่าเพิ่นเล่ามาเพิ่นบอกมานะครับเพิ่นก็เลยแต่ตอนแรกๆนะครับเพิ่นก็อยากให้แอด จัดซื้อจัดหาก่อนหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก่อน ก็จังลงในคลิปนะครับแต่ว่าแอดก็อยากให้ FC ได้นำเนาะครับเนาะเพราะว่า ถ้า FC เห็นถ้าท่านใดที่โชคดีไปเห็นก็หยิบจับไว้เลยนะครับถ้ามักถ้าชอบถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะครับ ทางช่องสนับสนุนให้หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับบ่ได้มอมเมาให้ลุ่มหลงในการพนันสิ่งอื่นแต่ประการใดนะครับกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับทุกสูตร ทุกเซียนทุกสำนักมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุดนะครับ ชอบก็ค่อยจัดนะครับ เดี๋ยววันหลังนะครับแอดจะเข้ามาสรุปสูตร ให้เบิ่งให้ชมกันนะครับสำหรับในงวด 16 มีนาคม16 เมษายนขอโทษนะครับ 16 เมษายนนี้ ปี65นี่นะครับแอดบ่แน่นะครับแอดอาจจะ เล่นทั้งสูตรมากกว่านะครับเพราะว่าแอดบ่มีเวลาที่จะได้เดินทางไปไทยทำทางไกลนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ค่าน้ำมันก็ร่อยหรอแล้วนะครับ ซึ่งแอดก็บ่ได้ไปทำการทำงานทางใด มัวแต่ไทยทำคลิปนะครับ งบเก่าก็หมดนะครับ อีกอย่าง ในงวดที่ผ่านมาพลาดบ่ได้โชคได้ชัยก็เลยบ่มีค่าน้ำมันได้ไปไทยถ้ำนะครับ ก็ขอโทษขออภัย FC นะครับ บางท่านอาจ จะว่าคือบ่ไปไทยถ้ำทางอื่นนะครับ ช่วงนี้ขาดเขินจริงๆนะครับ อีกอย่างติดงานขาวดำพร้อมทั้ง งบน้อยนะครับ ค่าน้ำมันก็ร่อยหรอแล้วก็เลยจะขอเป็นสูตรละสมากกว่านะครับ เพราะว่า ก็มี FC ผู้เพิ่นใจบุญนะครับเพิ่นส่งสูตรมาให้นะครับ หรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสงสารแอดนะครับ เพิ่นก็เลยให้สูตรมานะครับ ก็มีหลายสูตรเช่นกันนะครับ ในงวดนี้เดี๋ยวแอดจะ เน้นไปทางเลขสูตรหลายกว่านะครับ แนวทางสูตรนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ขออำลาพระจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ ก็ขอ ให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุข นะครับ มีโชคมีชัยไปพร้อมๆกันในงวด 16 เมษายน 65 นี้นะครับ